ตอนนี้นะครับผมพาทุกคนมาอยู่ที่วัดอะไรสักแห่งหนึ่งไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะมีเป็นทางขึ้นไปภูเขาหญ้านะครับ เห็นไหมครับ สูงมากเลย ผมก็เลยคิดว่าผมจะไปดีไหม ก็เดี๋ยวขอวัดใจนิดนึงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพาดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ เป็นโอ้เมืองที่สวยมากๆเลย ผมก็เพิ่งเคยมาเนาะเนี่ยเมืองเขาจะมีภูเขาแบบเยอะมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ครับเป็นวัดนะครับทุกคนแล้วก็มีภูเขา ประมาณนั้นเต็มล้อมรอบอยู่นะครับ ประเด็นก็คือสมาชิกที่มากับผมเขาเดินขึ้นไปอ่ะผมจะไหวไหมเนี่ย ผมว่าผมจะลองเดินขึ้นไปข้างบนสักหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าจะไหวไหมชิบหายแล้วน้ำก็ไม่ได้พกมา จะเป็นลมไหมเนี่ยสำคัญคือไม่ได้พกน้ำมาเดี๋ยวลองดู โอเค เดี๋ยวเดินขึ้นครับ พาทุกคนเดินขึ้น โอเคทุกคน ผมก็เริ่มหอบแล้ว แต่ว่าผมก็จะค่อยๆเดินนะครับ ก็ save energy นิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูข้างบนให้ได้ โอ้โหวิวครับผม วิวจากมุมสูง เหนื่อยนิดหน่อย แต่ก็เดินมาไกลแล้วนะ Oh my god โอ้นู่นครับ เดี๋ยว ต้องพักเรื่อยๆ เพราะว่าผมต้องกลับมารื้อฟื้นร่างกายใหม่นะครับ Oh my god แต่ว่ามันสวยนะ วิวมันสวยมากเลย เนี่ยครับทุกคน โอ้ยหอบแล้ว ดูสิ ผมขึ้นมาไกลเหมือนกันนะ จอดรถไว้ตรงนู้นเลย เดินมาแล้วก็ขึ้นบันไดอีก เนี่ย น่าจะยังไม่ถึงครึ่ง บรรยากาศ แต่สวยมากเลย โอ้โหระนองนี่คือแบบว่า สวยนะ ผมว่าผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรก โอ้ยเดี๋ยวไม่พูดเยอะ save พลังงานก่อน โอเคครับ เดินต่อ โอ้ต้องถึงให้ได้ ก็พยายามจะเดินให้ถึง เหนื่อยด้วยนะ โอ้ขาเริ่มล้าแล้ว โอเคครับ สูงไหมเนี่ย เห็นไหมข้างล่างอู้โอเค สู้ครับ สู้สู้สู้เออโอ้เหนื่อยมากเลยครับ แต่แสงสวย ฟังเสียงผมสิ เหนื่อยมากเลย ก็ขึ้นมาจนถึงนะครับ แต่ว่าก็หยุดไปแบบ หลายรอบมาก อู้ ก็ ขึ้นมาจนถึงครับทุกคน แต่ว่าโคตรเหนื่อยเลย โอ้ เหนื่อยมาก
来了来了，ไม่ต้องเอามาตายกัน
ล่างสวยมาก อู้ โอ้ my god เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู วิวรอบๆ แต่ว่าผมเหนื่อยมาก โอเค โอเคครับทุกคน มาไปดูนะครับ นี่คือที่ภูเขาหญ้าจังหวัดระนองนะครับทุกคน โอ้ โอ้ my god เหนื่อยมาก แต่ก็สวยงามมากครับ โอ้ โอเคครับทุกคนผมก็จะเดินลงไปอีกนะครับ ก็อาจจะต้องใช้เวลา หยุดพักเหนื่อยสักประมาณ 3-4 รอบนะครับ ก็ อาจจะได้ยินเสียงผมหอบเยอะนะ เพราะว่ามัน เหนื่อยจริงๆ โอเค โอเค ทุกคน ลงมาเรียบร้อย เหนื่อยมาก เท่าไหร่อ่ะ343 ขั้น ไปกลับก็เป็นเท่าไหร่ 686 ขั้น ถึงข้างล่างเรียบร้อย โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกันด้วยนะ โอเคครับ บ๊ายบายครับ